ชาวทั่วอินโดช็อกกันทั้งประเทศหลังจบเกมวอลเลย์บอลล่าสุดในศึกซีเกมที่กลายเป็นแมตช์พูดถึงไปทั่วโซเชียล เมื่อทีมวอลเลย์บอลไทยโชว์ฟอร์มโหด ตบเอาชนะอินโดนีเซียแบบหมดสภาพ จนอีกฝ่ายต้องยอมรับความจริงว่าหยุดเส้นทางเพียงรอบนี้ ขณะที่ไทยตีตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอย่างสง่างาม เกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาแต่เป็นภาพสะท้อนของความต่างด้านระบบทีม ประสบการณ์และความแข็งแกร่งทางจิตใจที่แฟนกีฬาทั่วเอเชียต่างจับตา ตั้งแต่เสียงนกหวีดแรกไทยเปิดเกมด้วยความนิ่งและมั่นใจ การรับเสิร์ฟที่แน่นการต่อบอลที่ไหลลื่น และจังหวะบุกที่เฉียบคมทำให้อินโดนีเซียตกอยู่ในสถานการณ์กดดันตั้งแต่ต้น เซตแรกกลายเป็นการประกาศศักดาว่าไทยมาพร้อมแผนที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นบอลเร็วบอลหัวเสาหรือการหยอดแก้เกมทุกจังหวะถูกคำนวณมาอย่างดีอินโดพยายามเร่งเกมหวังใช้พลังและเสียงเชียร์ในสนามเป็นแรงกระตุ้น แต่ยิ่งเล่นยิ่งเห็นช่องว่างที่ถูกไทยอ่านขาด เมื่อเข้าสู่เซตถัดมาเกมกลับยิ่งชัดเจนขึ้นไทยคุมจังหวะได้หมดทั้งเกมรับและเกมรุกตัวบล็อกขึ้นเป็นกำแพงสูงอ่านทางการตบของคู่แข่งได้แม่นยำ จนหลายครั้งทำให้นักกีฬาฝั่งอินโดต้องเปลี่ยนทิศทางการบุกอย่างกระทันหัน ความผิดพลาดเริ่มเพิ่มขึ้นจากความกดดัน คะแนนไหลไปทางฝั่งไทยอย่างต่อเนื่อง ภาพนักกีฬาบางคนของอินโดที่แสดงสีหน้าตึงเครียดถูกจับได้จากกล้องถ่ายทอดสด กลายเป็นภาพที่แฟนๆนำไปพูดถึงอย่างมาก เสียงในโลกออนไลน์ของอินโดนีเซียหลังจบเกมเต็มไปด้วยความช็อกและยอมรับความจริง คอมเมนต์จำนวนมากยอมรับตรงกันว่าไทยเหนือกว่าในทุกมิติ บางคนบอกว่านี่คือบทเรียนราคาแพงที่ต้องนำไปพัฒนาทีมในอนาคต หลายคอมเมนต์ชื่นชมระบบการเล่นของไทยว่ามีวินัย มีความเป็นทีมแอร์และเล่นด้วยสมองมากกว่าพลังเพียงอย่างเดียว ขณะเดียวกันก็มีแฟนบอลอินโดบางส่วนที่ผิดหวังอย่างหนัก เพราะก่อนแข่งหลายคนคาดหวังว่าจะได้เห็นเกมสูสีหรือการล้างตา แต่ผลที่ออกมากลับต่างจากที่หวัง ในฝั่งคอมเมนต์ต่างชาติจากประเทศอื่นๆ ก็หลั่งไหลเข้ามาไม่แพ้กันแฟนวอลเลย์บอลจากเวียดนามฟิลิปปินส์และญี่ปุ่นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไทยคือทีมที่มาตรฐานสูงสุดในอาเซียน การเข้าชิงซีเกมครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการสร้างทีมระยะยาว หลายคอมเมนต์ชี้ว่าผู้เล่นไทยมีความเข้าใจเกมสูง อ่านสถานการณ์เก่งและมีความนิ่งในเกมใหญ่ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายชาติยังต้องไล่ตาม จุดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือความหลากหลายในการเข้าทำของไทย เมื่อหัวเสาถูกจับตายบอลเร็วก็ขึ้นมาทำแต้มได้ทันที หากคู่แข่งถอยบล็อกไทยก็ใช้ลูกหยอดและลูกฉลาดเล่นงาน ความยืดหยุ่นนี้ทำให้อินโดนีเซียแก้เกมไม่ทัน และยิ่งเล่นยิ่งเสียความมั่นใจ นักวิเคราะห์หลายคนมองว่านี่คือเสน่ห์ของวอลเลย์บอลไทยที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น หลังจบเกมนักกีฬาทีมชาติไทยแสดงความดีใจอย่างพอเหมาะ ไม่มีการยั่วยุหรือแสดงอารมณ์เกินจำเป็น ภาพการจับมือและให้เกียรติคู่แข่งยิ่งทำให้แฟนกีฬาต่างชาติชื่นชม หลายคอมเมนต์บอกว่านี่คือสปิริตของแชมป์ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ชนะในสนามแต่ชนะใจผู้ชมทั่วภูมิภาคด้วยอินโดนีเซียเองก็ได้รับคำชมในเรื่องความพยายามและไม่ยอมแพ้ แม้ผลจะไม่เป็นใจ การเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของไทยในซีเกมครั้งนี้ทำให้ความคาดหวังของแฟนๆพุ่งสูงขึ้นทันทีหลายคนเริ่มพูดถึงโอกาสคว้าเหรียญทอง และการตอกย้ำความเป็นเจ้าอาเซียนอีกครั้ง ในขณะเดียวกันก็มีเสียงเตือนจากแฟนบอลที่มองว่าเกมชิงจะยากกว่าเดิม เพราะคู่แข่งล้วนเตรียมตัวมาดีและพร้อมสู้สุดชีวิต อย่างไรก็ตามจากฟอร์มที่แสดงให้เห็นในเกมกับอินโดนีเซีย ความมั่นใจของทีมไทยดูจะอยู่ในระดับสูงมาก คอมเมนต์จากแฟนบอลชาวไทยเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ หลายคนบอกว่าการดูเกมนี้เหมือนได้เห็นพัฒนาการของทีมชาติในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จากทีมที่เคยต้องลุ้นทุกแต้มวันนี้กลายเป็นทีมที่ควบคุมเกมได้อย่างเต็มที่ บางคอมเมนต์ย้อนถึงการสนับสนุนจากสมาคม โค้ชและระบบเยาวชนที่ทำให้ไทยมีนักกีฬาคุณภาพขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง จนสามารถรักษามาตรฐานระดับสูงได้ยาวนาน ในมุมของอินโดนีเซียสื่อหลายสำนักเริ่มวิเคราะห์ถึงปัญหาและแนวทางแก้ไข บางรายชี้ว่าทีมยังขาดประสบการณ์ในเกมใหญ่ และการรับมือกับความกดดันยังไม่ดีพอ ขณะที่บางรายมองว่าควรเพิ่มการเก็บตัวและการแข่งขันกับทีมระดับสูงมากขึ้น เพื่อยกระดับมาตรฐานโดยรวมเสียงเหล่านี้สะท้อนว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้ แม้จะเจ็บปวดแต่ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงในอนาคต เมื่อมองภาพรวมเกมนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันระหว่างสองชาติ แต่เป็นเวทีที่แสดงให้เห็นทิศทางของวอลเลย์บอลอาเซียน ไทยยังคงยืนหนึ่งด้วยระบบทีมและประสบการณ์ ขณะที่ชาติอื่นๆกำลังพยายามไล่ตามความแตกต่างที่เห็นในสนามคือบทเรียนสำคัญสำหรับทุกทีม ว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนต้องใช้เวลา ความอดทนและการวางรากฐานที่มั่นคง เสียงช็อกจากชาวอินโดในโลกออนไลน์อาจจะดังมากในช่วงแรก แต่ตามมาด้วยการยอมรับและชื่นชม ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามของกีฬาที่แท้จริง แพ้แล้วเรียนรู้ชนะแล้วถ่อมตัวและเดินหน้าพัฒนาต่อไปสำหรับทีมชาติไทยการเข้าชิงซีเกมครั้งนี้คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าพวกเขายังไม่หยุดอยู่กับความสำเร็จเดิมๆและพร้อมจะก้าวต่อไปในระดับที่สูงขึ้น สุดท้ายแล้วเกมนี้จะถูกจดจำไม่ใช่แค่สกอร์ในสนาม แต่เป็นเรื่องราวของความมุ่งมั่น ความแตกต่างขององค์การเตรียมทีมและเสียงสะท้อนจากแฟนกีฬาทั่วภูมิภาค ที่ทำให้วอลเลย์บอลซีเกมมีสีสันและความหมายมากกว่าการแข่งขันธรรมดา และเมื่อเสียงเฮของแฟนไทยดังขึ้นพร้อมกับข่าวการเข้าชิง ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่เกมสุดท้าย ว่าทีมไทยจะปิดฉากทัวร์นาเมนต์นี้อย่างยิ่งใหญ่ได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบกำลังรออยู่ในสนามนัดชิงชนะเลิศที่ทุกคนเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ